ันนี้นะคบผมจะมาให้ดูผลของการทดลองใช้ครีมเจลพีชนะครับเป็นเวลา7วันต้องบอกก่อนแรกหน้าก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำแล้วก็แห้งกร้านรูขุมขนกว้างแล้วก็ผิวหน้าไม่เรียบเนียนจากนั้นพี่สาวให้ลองใช้ครีมเจลเป็นเวลา7วันนะครับผลที่ได้ก็คือ1คือสังเกตได้เลยคือหน้าสว่างกระจ่างใสมากขึ้นรูขุมขนกระชับผิวหน้าเรียบเนียนมากขึ้นแล้วก็ผิวดูอิ่มฟูดูนิ่มน่าสัมผัสน,นะครับ นี้เราจะมาเปิดใช้ครีมเจลนะครับผมปกติผมจะใช้ครีมเจลนะครับผมเช้าเย็นนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าผิวจะมันนะครับใช้ตอนเชา้าเพราะว่าเนื้อครีมจะซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะครับผมมันไม่มันนะครับใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเห็นไหมครับว่าจะซึมเข้าผิวไปโดยท,ทันทีสามารถใช้ใช้ตอนแต่งหน้าก็ได้นะครับผมเห็นไหมครับแล้วก็ตกนิดนึงให้ครีมเข้า ราะว่าผลของการใช้กินเจลเป็นราเจ็ดวันมันเห็นผลได้อย่างชัดเจนเลยว่ามันทําให้ผิวหน้ากระจา่างใสมากขึ้นแล้วก็รูขุมขนกระชับผิวเรียบเนียนแล้วก็เนื้อผิวเนื้อเราของเราอะ่ะเนื้อแก้มเราอะ่ะนิ่มน้าสัมผัสมากนะครับคิดว่าหลังจากนี้คงต้องใช้ตลอดไปเพราะว่าเป็นครีมที่ดีแล้วก็เห็นผลได้อย่างชัดเจนแล้วก็ปลอดภัยต่อผิวที่แบบบอบบางด้วยนะคบผมขอบคุณมากครับผม